You wanna check? You like them or not?
เออ let him choose. มาแผนกผู้ชายนะคะ
Or
เจอ Birkenstock คู่นี้
should check.
อู้แปดสิบดอลลาร์ อันนี้เป็น Skechers สามสิบเก้าดอลลาร์ Adidas อันนี้ไซส์สิบ ราคา สี่สิบดอลลาร์ สีชมพูอันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ยี่สิบดอลลาร์ เจอสตั๊ดด้วย สตั๊ดสีแดงของ Nike ยี่สิบดอลลาร์ ดูรองเท้ากันต่อนะคะ อันนี้ New Balance New Balance ไซส์สิบครึ่ง ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท บวก tax อีก Nike คู่นี้ Nike คู่นี้สี่สิบเก้า ห้าสิบบาท รองเท้าแตะก็มีนะคะ Adidas เจอ Adidas คู่ใหญ่เชียว อันนี้ไซส์สิบสอง ราคาไม่มี นี่ก็ Adidas เก้า New Balance
Do you have beach shoes, Amelia? Like stuff to wear to the sand.
Got it. เอาใหม่ อันนี้เป็นดงครอก สีชมพูนี่ อันนี้สีม่วงไม่ใช่สีชมพู สีม่วงอันนี้ เป็นป้ายแดงๆ ดูซิเท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบดอลลาร์ เป็นสีดำดำ อันนี้น่าสนใจ ยี่สิบห้าเหรียญ อืมมาเจอตรงนี้น่ารัก รองเท้าแตะ ของเด็ก ไซส์ M ราคาเท่าไหร่ อ่า ยี่สิบ เป็นกล้วยหอมก็มี อืมคู่นี้น่ารัก เชียวของ Quiksilver มีลูกเล็กๆนะ สิบดอลลาร์ พูม่ายี่สิบ เจอคู่นี้นะคะ Adidas น่าจะเสร็จแล้วเพราะมันเป็นป้ายตรงนี้เหลืองๆ ป้ายเอ้ยไม่เหลืองๆ แดงๆ ยี่สิบเอ็ด ทอมมี่ ข้างคอ ร้อยยี่สิบเก้า